ไปเนาะอ่ะอ่ะทอมมี่จ๋าตอนนี้อัปเดตผลงานที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ไหนจ้า
ครับ ครับตอนนี้นะครับถ้าซีรีส์นะฮะเป็นซีรีส์พี่เจตคนกลางนะครับก็ถ่ายทำไปได้สองคิวแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของเบื้องหลังเอ่อทีมข้างในนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคิวนักแสดงที่แบบว่าเราจะจะเตรียมมาในการแบบมาถ่ายทำซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้งานมันเยอะมากแล้วมันก็แน่นคิวมันเลยอัดแล้วมันมันทำให้ถ่ายทำต่อไม่ได้นะครับก็ตอนนี้กำลังจัดแจงอยู่ครับเดี๋ยวก็เร็วๆนี้จะถ่ายอีกครับไม่นานนี้ครับ
อืม พี่เจต คือนักแสคือมันมีปัญหานักแสดงเป็นเทคิวหรือว่าจัดการไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้เหรอทอมมี่
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นฮะ
เออแล้วตอนนี้จัดการเป็นไงคิดว่ามันจะได้เริ่ม
อืม เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่การ plan ในการสถานที่แล้วก็แล้วก็ location ในการแบบไปถ่ายอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันจะเสร็จตามแผนที่วางไว้ไหมครับ
เสร็จตามแผนที่วางไว้แน่นอนครับ เพราะว่ามันมันมีซีรีส์ที่มันจ่อมาอีกครับ ถ้าสมมติเราขยับไปอีกเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อ plan ของซีรีส์ที่เราวางแผนไปแล้วเนี่ยมันขยับไปอีก ซึ่งมันก็มันก็เขาได้แบบวางแผนเอาไว้แล้วฮะมันต้องไปตามตามที่ plan เอาไว้แล้วครับ
แต่คิวของเราก็ไม่ได้เลื่อนอะไรก็คือคิวถ่ายปกติแต่ของคนอื่นเฉยๆที่มีปัญหาอยู่
ใช่ครับไม่ได้เลื่อนครับ
อืมอ่ะบรรยากาศเป็นไงบ้างครับการถ่ายทำที่เจ็ดคนกลางอ่า
บรรยากาศการถ่ายทำนะครับจริงๆก็เหมือนห่างหายมานานนะฮะเราไม่ได้ถ่ายซีรีส์วายมาพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วเราก็แบบเหมือนต่างไปเก็บประสบการณ์ในการทำงานต่างๆ ไปเกาหลีไป
อืม
ไปถ่ายทำกับพี่อดัมไปเล่นแบบว่า horror ฆาตกรรมอะไรต่างๆกันมา แล้วก็กลับมาโคจรกลับมาที่พี่ชีวินนะพี่ชีวินก็เป็นผู้กำกับคนแรกในการแบบเอ่อกำกับซีรีส์วาย วาย อาร์ ยู ให้ทอม
อ่า
เมื่อกี้ช็อตนึง
เออช็อตช็อต
ใช่ใช่กำกับกำกับซีรีส์วาย วาย อาร์ ยู ให้ทอมนะครับ ก็มันทำให้เราไปเจอมุมมองหลาย ๆ แบบในการทำงานมากขึ้น แล้วเรากลับมาเจอกับพี่ชีครั้งเนี้ย มันก็ทำให้เราไม่ชิน เพราะว่าเหมือนมันห่างไปนานแล้วเราเราเราก็ไม่ได้เจอสไตล์การกำกับแบบนี้มานานมากแล้ว แต่ว่าข้อดีคือมันจากที่เราไปเก็บประสบการณ์มา มันทำให้เรากล้าแชร์มากขึ้น กล้าพูดคุยมากขึ้น แล้วอีกอีกอย่างทอมกับพี่ชีก็สนิทกันอยู่แล้ว แล้วทุก ๆ คนก็สนิทกันเหมือนพี่น้องจริงๆอย่างเงี้ยเราก็กล้าพูดกล้าอะไรกล้าเล่นกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ การที่เราไปเก็บประสบการณ์ต่างๆมา มันทำให้เรากล้าแชร์ แล้วมันก็ผมว่ามันน่าจะเป็นมุมมองที่ดีมากขึ้นเกี่ยวกับการแสดง แล้วก็บทบาทที่จะถ่ายทอดออกไปให้แฟนๆได้เห็นในพี่เจตคนกลางครับ
กับกับพี่จิมมี่ล่ะครับการเข้าฉากเป็นหลายคนอาจจะคาดหวังกระแสแบบความจิ้นความฟินของเรื่องนี้เราเป็นไงบ้างครับพอได้เข้าฉากแล้ว
อืม ผมเรื่อยๆเลยฮะ ผมกับจิมมี่มันมันมองตาก็รู้ใจอยู่แล้วครับ
อ่า
หมายถึงว่าไปไหนไปกันอยู่แล้วฮะ
อืม
เราเราไม่ต้องคาดหวังอะไรเราแค่เอาเราสองคนเข้ามาอยู่ในซีนซีนนั้น
อืม
เดี๋ยวเราก็พาไปเองครับ
อืมแต่ว่ามีให้ได้เห็นกันฟินฟินแน่นอนเนาะ
มีได้เห็นแน่นอนครับ เพราะว่าเหมือนครั้งนี้ก็เป็นมันเหมือน มันท้าทายในเรื่องของการแสดงนะครับ เราโตขึ้นด้วยแล้วเราก็แบบเปิดใจที่จะทำในสิ่งใหม่ ๆ มากขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่เจตคนกลางครับ
อืมนอกจากนี้ยังมีผลงานอะไรของเราที่จะติดตามอีกไหมทอมมี่
ก็ติดตามนะครับ ก็จะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นอุ๊ยเกือบหลุดซีรีส์
เฮ้ยอยากรู้เลย
ในความลับซีรีส์ในความลับครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เออ
มันปล่อยออกมาแล้วนะครับ เป็นแฮชแท็กอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยหลังพี่เจตหรือไม่ก็เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ ดูกันอีกทีว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่เร็วๆนี้ที่ขอใบ้นิดนึงจะมีแบบคอนเทนต์อะไรมา ให้ได้ดูให้ได้ติดตามกันเร็วๆนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีคอนเสิร์ตอีกด้วยครับ B-Boy
ใช่ครับ แล้วก็นี่เลยนะฮะ ตอนนี้อยู่
Be My Boyfriend
ณ กลางกลางการแถลงข่าวนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง นะครับ ผมก็ จะมีคอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง นะครับ นอกจากจะมีคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ก็ จะมีซีรีส์ comedy นะครับ Rose in the House นะครับผมก็จะปล่อยในช่องของ The ดี เอ็น ดี ที เอช นะครับผมใน YouTube นะครับผมสามารถไปติดตามนะครับ แล้วก็ไปกด กดสมัครนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคอนเทนต์เอ่อเขาเรียกนะคอนเทนต์สุด Exclusive ของทาง ดี เอ็น ที ดี เอ็น ดี ที เอช นะครับผมก็ฝากไปติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็จะได้ดู ซีรีส์ comedy นะครับ เรื่อง Rose in the House นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะปูไปที่คอนเสิร์ตนะครับ Be My Boyfriend สอง นะครับ ก็จะขายบัตรนะครับในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะครับผมเวลา สิบ โมงนะครับ ใครที่อยากได้บัตรดีๆนะฮะหรือว่าอะไรก็ตั้งตารอกันเลยนะครับ สิบ โมงนะครับ จะได้แบบเลือกที่ได้นะฮะแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับจะเปิดตัวนะครับ หรือว่าจะฉายนะครับในวันที่ สอง กรกฎาคม ครับฝากติดตามมาด้วยนะครับ ก็แฟนๆทุกคนนะฮะที่รอคอยพวกเรานะครับ ก็มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆด้วยนะครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณทอมมี่ค่ะ